สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตามสัญญานะครับผม วันนี้ผมจะพามาทุกคนนะครับ มาดูบ้านหลังที่ สี่ นะครับ เป็นบ้านหลังสุดท้ายนะครับ ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราได้ อ่าเซ็นสัญญาไม่จริงๆไม่มีเซ็นสัญญานะครับ เพราะว่า เอ่อเราแค่จ่ายเงินแล้วก็อยู่ได้เลยนะครับ ก็คือเจ้าบ้านคุยกันง่ายนะครับ แล้วก็ เอ่อ อยู่อยู่สัญญาคืออยู่หนึ่งปีนะครับ อยู่หนึ่งปี ผมได้เซ็นสัญญาไหมนะ ผมจำไม่ได้แล้วล่ะ โอเคช่างมัน แต่ว่า ก็คือเป็นห้อง common room นะครับ ราคาอ่าหกร้อย หกร้อยดอลลาร์สิงคโปร์นะครับต่อเดือนนะครับหกร้อยก็คือ total แล้วครับ ไม่ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วครับ หกร้อยถ้วนนะครับ ก็ไม่มีแอร์นะครับ ไม่มีแอร์ แล้วก็แต่ว่าอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ห้องน้ำนี่คือใช้ห้องน้ำรวมนะครับ แล้วก็ในบ้านจะมีเจ้าบ้านนะฮะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมบ้านเนี่ยเป็นคน พม่านะครับสองคนนะเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็เจ้าบ้านก็เป็นคนที่อายุเยอะแล้วนะครับ ก็มี มีภรรยาแล้วก็มีลูกนะครับ แล้วก็อยู่ทั้งหมดหกคนนะครับหกคน ก็เดี๋ยวอันนี้ก็คือตอนนี้ผมอยู่ใน ห้อง แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดู รูปภาพรวมของห้องนะครับ ของห้องราคาหกร้อยที่สถานที่คือ Ang Mo Kio นะครับ อยู่ชั้นสูง ชั้นสูงสุดเลยคือชั้นสิบสองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นเตียงนอนนะครับผม แล้วก็จะมีโต๊ะครับ โต๊ะก็จะรกๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อของเต็มไปหมดเลย แล้วก็ ห้องก็จะเล็กๆประมาณ เนี่ยครับ ห้องอยู่หนึ่งคนนะครับ แต่ว่าโดยรวมคือบ้านสะอาดนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะ ดูเก่านิดนึงนะฮะ แต่ว่าเจ้าบ้านก็คือใจดีมากครับ แล้วก็ น่ารักครับ ก็ เป็นบ้าน หลังสุดท้ายแล้วล่ะนะฮะก็จบจบที่นี่แล้วเราไม่ย้ายไปไหนละ นะฮะ เพราะว่าเราเราสามารถลงทะเบียนได้ครบนะครับ นี่ก็เป็น ล็อบบี้นะครับ โต๊ะอาหารเราสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็มีทีวี นะฮะ ล็อบบี้โดยรวมนะครับ อันนี้ก็คือห้องของผมนะครับ ส่วนตรงนู้นเป็นห้องเจ้าบ้านกับห้องของ รูเมท อ่าไม่ใช่รูเมท เป็นเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมบ้านนะครับ มีห้องครัวนะครับ แต่ว่า ไม่สามารถใช้ทำอาหารได้นะฮะ ก็คือเราสามารถใช้ได้แค่ ต้มมาม่าแล้วก็อุ่นอะไรเบาๆนะครับ แต่ว่าไม่สามารถทำ อาหารหรือแม้แต่กระทั่งอะไร cooking นะครับ ก็ก็คือเขาขอว่าไม่ไม่ทำนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับผมก็ไม่เป็นไร ตู้เย็น ตู้เย็นก็ ทะลุใช้ใช้ แชร์แชร์กันไปนะครับ ว่ามีช่องว่างตรงไหนก็ใส่ไป มีเครื่องซักผ้านะครับ ผมสามารถใช้ได้ อาทิตย์ละสองครั้งนะครับ โดยประมาณ นี่ฮะเราก็จะมีกำหนดวัน แต่เอาจริงๆแล้วเราก็มันว่างวันไหนเราก็ไม่มันมีคนใช้เราก็ซักวันนั้น อันนี้ที่ตากผ้านะครับ ที่ตากผ้า แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ก็จะเป็นแบบง่ายๆนะครับ ห้องน้ำง่ายๆนะฮะ มีฝักบัวมีน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้พอดี เนื่องจากว่าเขาน่าจะไปข้างนอกกัน นะ ผมก็เลยสามารถ ถ่ายได้ เพราะว่าถ้ามีเจ้าถ้ามีคนอยู่ก็คงสะดวกเท่าไหร่นะ ที่จะถ่าย ซึ่งจะหา วันที่เขาไม่มีคนอยู่เลยนี่ค่อนข้างจะยาก เพราะว่าเจ้าบ้านก็อยู่บ้านตลอดเวลานะครับ ก็จะใช้ ตรง living room ตะกี้นะฮะ ก็ จะนั่งดูทีวีกับแฟน อยู่กันบ่อยนะครับ ก็จะหาหาหาโอกาสแบบนี้ยาก คือโอกาสที่จะ ออกไปข้างนอกไปช้อปปิ้งไปซื้อของอะไร แล้วก็ไม่มีคนอยู่เนี่ยค่อนข้างจะยาก พอดีวันนี้มีโอกาสพอดีนะครับ ก็เลยรีบถ่ายเอาไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่า จะหาอีกทีก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านหลังที่ สี่ บ้านหลังสุดท้าย Ang Mo Kio นะครับผมก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมและติดตามนะครับผม แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ บาย